นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเปิดเผยว่าการดำเนินภารกิจและบทบาทหน้าที่ของราชการแต่ละบุคคลแต่ละตำแหน่งในหน่วยงานภาครัฐต้องมีคุณธรรมจริยธรรมเพื่อให้ส่งผลดีต่อการปฏิบัติภารกิจบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนและก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติโดยรวม รวมทั้งการแปลงนโยบายของรัฐบาลไปสู่การปฏิบัติอย่างจริงจังในอันที่จะบริหารงานเพื่อให้เกิดผลในการปฏิบัติเป็นไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริตบริหารราชการอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลเกิดความคุ้มค่าและประโยชน์สูงสุดต่อส่วนรวมตอบสนองความต้องการของประชาชนส่งเสริมให้ข้าราชการและบุคลากรมีคุณธรรม4ประการคือพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาและปฏิบัติตนยึดมั่นในจริยธรรมกระทำในสิ่งที่ถูกต้องและมุ่งเน้นผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ
ในส่วนที่ส่วนกลางได้กำหนดแนวทางไว้เนี่ยว่าประกาศเจตจำนงสุจริตนะครับซึ่งทางจังหวัดสุพรรณบุรีก็ได้ประกาศไปแล้วในประกาศนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการประกาศในเรื่องของส่วนตัวของผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะผู้บริหารของจังหวัดเนี่ยจะมีแนวทางอย่างไรว่าจะดำเนินการในการประพฤติปฏิบัติตัวอย่างไรในเป็นแบบอย่างให้กับส่วนราชการและก็พี่น้องประชาชนได้เห็นว่าเราจะต้องดำเนินการช่วยเหลือกันอย่างไร
นอกจากนี้ขอให้ประชาชนเชื่อมั่นและมีส่วนร่วมในการสอดส่องดูแลการทำงานของภาครัฐและทุกหน่วยงานตลอดจนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ประชาชนมีส่วนในการสอดส่องการทุจริตโครงการของรัฐได้ทุกมาตรการเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประชาชน
ก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมเป็นหูเป็นตาช่วยกันสอดส่องดูแลการทำงานของหน่วยงานภาครัฐหรือภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือท้องที่ก็ตามนะที่มีการดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับ โครงการงบประมาณต่างๆเนี่ยให้ท่านได้ช่วยไปดูไปลงในพื้นที่ใดเนี่ยท่านก็ไปสอดส่องดูแลมาทำอะไรบ้างดูอะไรบ้างเพราะปกติเนี่ยเขาก็จะมีป้ายบอกว่าเป็นโครงการอะไรทำลักษณะงานเป็นอย่างไรถ้าเราช่วยกันสอบถามนะครับผมเชื่อว่าคนที่ทำเนี่ยก็ต้องทำให้มันดีนะครับ
สำหรับนโยบายของรัฐบาลข้อ 10 การส่งเสริมการบริหารราชการแผ่นดินที่มีธรรมาภิบาลและการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในภาครัฐ กำหนดให้ปลูกฝังค่านิยมคุณธรรมจริยธรรมและจิตสำนึกในการรักษาศักดิ์ศรีความเป็นข้าราชการและความซื่อสัตย์สุจริตควบคู่กับการบริหารจัดการของรัฐทุกระดับและตอบสนองความต้องการพร้อมอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในระบบราชการด้วยความซื่อสัตย์โปร่งใสตรวจสอบได้เป็นไปตามกฎหมายและระเบียบต่างๆอย่างเคร่งครัด เฉลียวอินยิ้ม สวท.สุพรรณบุรีรายงานค่ะ